ผลการปฏิบัติ พระอริยะ พระอนาคามีผล สวัสดีค่ะ พระอริยะทุกท่าน ดิฉันชื่อนางมะลินี ตันติจรุณรักษ์ อายุ หกสิบเอ็ด ปี รหัสพระอริยะ หกสิบหก ขีดศูนย์เจ็ด ขีดหนึ่งหกห้า เริ่มเข้าห้องฝึกพระโสดาบันวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคำแนะนำของครูติ๋ม และได้เข้าห้องฝึก ห้องอาจารย์ป๊อปคือห้อง สองศูนย์หนึ่ง นะคะ อาจารย์สอนให้จับภาพพระตลอดเวลา โดยดิฉันจับภาพพระพุทธชินราช ให้ระลึก นึกถึงภาพนั้นตลอดเวลา เหมือนกับนึกถึงภาพของพ่อแม่ ขณะฝึก น้อมจิตน้อมใจขอ เมตตาขอบารมีของพระสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอบารมีอันยิ่งใหญ่ให้อยู่กับเรา และยกระดับจิตให้สูงขึ้นเรื่อยๆ ขอบุญทุกบุญถวาย แด่ท่านทุกพระองค์ที่พระนิพพาน และถวายบุญทุกบุญแก่องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ตอนเช้าตื่นขึ้นมา และตอนเย็นจะน้อม กราบบุญทุกบุญทุกภพทุกชาติขอพระเมตตาจากองค์ หลวงพ่อฝากแผ่อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้กับครอบครัวให้กับผู้มีพระคุณ พ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งที่มีชีวิตอยู่และเสียชีวิตไปแล้ว และขอขมาพระรัตนตรัย และให้ถือศีลห้าและกรรมบทกรรมบทสิบไว้ตลอดเวลา และขอลาพุทธภูมิสู่สาวกภูมิ การจับภาพพระ แจ่มใสสว่างไสว พร้อมกับภาวนาพุทโธต่อเนื่อง วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอันสดใสสบายจิต จิตใจอิ่มเอิบ มีปิติน้ำตาคลอขนลุกสู้ ได้รับประกาศเป็นพระโสดาบัน รวม สิบสี่ วัน ดิฉันดีใจมากที่พระองค์ท่าน และองค์หลวงพ่อทรงพระเมตตา และอธิษฐานไว้ว่าลูกขอเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ไม่ขอเกิดอีก ขอไปพระนิพพานเพื่อพบพระองค์ท่าน หลังจากเป็นพระโสดาบันแล้ว ได้โอนเงินถวายสังฆทาน และหล่อพระที่วัดท่าซุง ทำบุญที่วัดใกล้บ้าน การปฏิบัติก็ยังคงเหมือนเดิม จับภาพพระรักษาศีลห้า และเพิ่มมีพรหมวิหารสี่ มีจิตเมตตาต่อสัตว์และมนุษย์ ที่ด้อยโอกาส วันที่เจ็ดสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จิตใจ สบาย ได้ประกาศเป็นพระสกิทาคามีมรรค และเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ได้นำสอน ให้ขึ้นพระนิพพานไปที่ดอกบัวแก้ว เป็นวิมานแก้วประกอบด้วยแก้วใสสวยงามมาก ดิฉันดีใจมากได้ไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ที่บนพระนิพพาน ไปนอนที่ดอกบัวแก้ว ที่เป็นวิมาน และได้สวดพระคาถาเงินล้านเก้าจบ และพิจารณาอสุภะว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราเป็นเพียงธาตุสี่ และมีความสกปรกเป็นซากศพเคลื่อนที่มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีความแก่มีความเจ็บและตาย และมีความทุกข์ตลอดเวลา ให้นึกถึงความตายตลอดเวลา ถ้าตาย ถ้าความตายมาถึงเราเมื่อไรขอไปพระนิพพาน ไม่อยากเกิดอีกแล้ว เพราะถ้าเกิดอีกก็ทุกข์อีก ระหว่างการปฏิบัติ ก็พบปัญหามีเจ้ากรรมนายเวรมาทดสอบ โดยมีน้องแมว น้องน้องขันเงิน มา ข่วนเล็กน้อย ทำให้ต้องไปฉีดยา ป้องกันพิษสุนัขบ้า และบาดทะยัก ดิฉันก็ได้พิจารณากายเนื้อปลงอสุภะให้มากขึ้น ทุกครั้งเหมือนกับจะบอกให้เรารู้ว่าร่างกายไม่ใช่ของเราไม่ต้องยึดติด พร้อมกับอโหสิกรรมให้น้องแมว ถ้าหากว่ามีกรรมต่อกัน ขอให้หมด ไปภายในชาตินี้ และมีปัญหา คนนอกกลุ่มพยายาม ให้ออกนอกกลุ่มบอกว่าไม่ใช่ของจริง แต่ก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆ โดยไม่เชื่อฟัง คำของใคร โดยมีอาจารย์ป๊อปให้กำลังใจอยู่เสมอ จนถึงวันที่ สิบเก้า กันยายนก็ได้รับประกาศเป็นพระสกิทาคามีผล จับภาพสมเด็จองค์ปฐม ได้ ทุกครั้งที่ ได้เลื่อนขั้นพระอริยะ ดิฉันก็ได้ทำบุญไปที่วัดท่าซุงทุกครั้ง ต่อมา ปฏิบัติมาไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จิตใจร่าเริงโปร่งใสสบายใจ ก็ได้รับประกาศเป็นพระอนาคามีมรรค การปฏิบัติทุกครั้งและใช้สติ พิจารณาเรื่อง ลดละกิเลสความโลภโกรธหลง ให้มากขึ้น มาถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ป๊อปก็แจ้งบอกว่าได้รับประกาศเป็นพระอนาคามีผล มีปิติน้ำตาคลอขนลุกสู้เหมือนกับตอนเป็นพระโสดาบันใหม่ๆ ดิฉันดีใจ และตื่นเต้นมากว่าดิฉันก็สามารถฝึกเป็น ถึงขั้น นี้ได้และได้ทำบุญ กฐินที่วัดน้ำพุสร้างพระประธาน หลังจากนั้นได้เป็นพระอนาคามีผลแล้วก็ทำบุญไปเรื่อยๆ เดือนพฤศจิกายนช่วงบุญกฐินได้ทำบุญกฐินรวม สิบสี่ วัด กลุ่มนิพพานชาตินี้เป็นของจริง เพราะว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้น ความโลภความหงุดหงิด ลดน้อยลง กิเลสตัณหาลดลง ขอขอบพระคุณ อาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ที่ได้สร้างกลุ่มพระนิพพานชาตินี้ เพื่อให้คนไม่ตกนรกและได้ไปพระนิพพานกันค่ะ ขอขอบพระคุณพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ สมเด็จองค์ประถมหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ และอาจารย์ทุกท่าน ที่ได้ให้คำชี้แนะ และสอนจนถึงขั้นนี้ได้ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ